สวัสดีครับแฟนวอลเลย์บอลทุกคน ใครที่กำลังเปิดคลิปนี้อยู่บอกเลยว่าคิดไม่ผิด เพราะวันนี้เราจะพาทุกคนไปย้อนโมเมนต์เดือดที่สุดสะเทือนหัวใจที่สุด และเรียกพลังศรัทธาของแฟนลูกยางไทย กลับมาอีกครั้งกับเกมชิงเหรียญทองซีเกมส์ 2025 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเกมที่ต้องบอกตรงๆว่า 2 คนเปลี่ยนเป็นแชมป์และเซตที่ 5 คือบทพิสูจน์ของชื่อนุกนิก และแนนแบบไม่มีข้อโต้แย้ง ก่อนแข่งเกมนี้บรรยากาศมันตึงตั้งแต่ยังไม่ลงสนามเพราะนี่คือรอบชิงเหรียญทองซีเกมคู่ปรับตัวเอที่แฟนๆรอคอยความกดดันมหาศาลทั้งเรื่องศักดิ์ศรีเรื่องเสียงเชียร์เรื่องความคาดหวังว่าทีมชาติไทยต้องไม่พลาดแต่พอเกมเริ่มจริงทุกอย่างไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลย เซตแรกไทยออกสตาร์ทได้ดีมากเกมรับแน่นบอลแรกเข้าที่เซตเตอร์กระจายบอลหลากหลายทำให้เกมรุกไหลลื่นทั้งหัวเสาและบอลเร็วทำงานได้ดีคะแนนไหลนำตั้งแต่ต้นเซตจนปิดเซตแรกไปด้วยความมั่นใจแฟนๆเริ่มหายใจโล่งแต่ใครจะรู้ว่านั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของดราม่าที่ยังรออยู่ข้างหน้า เซตที่ 2 คู่แข่งแก้เกมเร็วมากเน้นเสิร์ฟกดบอลแรกไทยจนเสียจังหวะหลายจังหวะเกมรุกของไทยเริ่มฝืดตีไม่ลงโดนบล็อกเต็มๆหลายครั้งคะแนนเริ่มตาม หลังความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆกลายเป็นแต้มให้ฝั่งตรงข้ามสุดท้ายไทยเสียเซตนี้ไปแบบน่าเสียดายเกมกลับมาเสมอ 1-1 ทันที เซต 3 คือช่วงที่แฟนไทยเริ่มใจไม่ดีจริงๆเพราะรูปเกมสูสีสุดๆคะแนนไหลตามกันตลอดไม่มีใครหนีห่างได้แต่ในช่วงปลายเซตความนิ่งของคู่แข่งทำได้ดีกว่าไทยพลาดเองในจังหวะสำคัญทั้งเสิร์ฟเสียและบอลแก้ไม่ขาดทำให้เสียเซตนี้ไปอีกกลายเป็นตามหลัง 1-2 เซตเสียงในโซเชียลเริ่มมีทั้งห่วงทั้งลุ้นทั้งกดดันนักกีฬาทุกคนรู้ดีว่าถ้าแพ้อีกเซตเหรียญทองจะหลุดมือทันที เข้าสู่เซต4นี่คือเซตแห่งศักดิ์ศรีทีมชาติไทยไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องชนะโค้ชตัดสินใจปรับแผนส่งผู้เล่นที่มีความเร็วและความกล้าเกมรุกลงมาและนี่แหละคือจุดที่ชื่อของนุกนิก เริ่มเด่นชัดขึ้นมานุกนิกลงมาแล้วเปลี่ยนจังหวะเกมทันทีทั้งการรับเสิร์ฟที่นิ่งขึ้นและการต่อบอลที่แม่นยำทำให้ทีมกลับมาเล่นได้ตามแผนเกมเริ่มเข้ามือไทยอีกครั้งขณะที่แนนก็เริ่มโชว์ความเด็ดในเกมบุกตีหัวเสาอย่างมั่นใจไม่กลัวบล็อกไม่ลังเลคะแนนไหลกลับมาเป็นของไทยเซตนี้ทีมไทยรวมพลังสู้แบบไม่มีถอยปิดเซต4ได้สำเร็จเสมอ 2-2 เซตพาเกมเข้าสู่เซตตัดสิน และแล้วก็มาถึงเซตที่ 5 เซตที่แฟนวอลเลย์บอลไทยจะไม่มีวันลืมนี่คือเซต แห่งบทพิสูจน์จริงๆทุกแต้มมีความหมายทุกจังหวะคือความกดดันสูงสุดเปิดเซตมาแต้มต่อแต้มคู่แข่งยังคงกดดันหนักแต่จุดเปลี่ยนสำคัญคือความนิ่งของนุกนิกและแนน นุกนิกทำหน้าที่เกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมบอลยากแค่ไหนก็ยังประคองให้ทีมเล่นต่อได้หลายจังหวะที่ดูเหมือนเสียแต้มแล้วแต่กลับกลายเป็นแต้มของไทยเพราะการอ่านเกม และการยืนตำแหน่งที่แม่นยำของเธอส่วนแนนในเซตนี้คือความเด็ดขาดล้วนๆได้บอลเมื่อไหร่ใส่เต็มไม่มีกักตีผ่านบล็อกตีหยอดตีฉีกเกมรับคู่แข่งแบบต่อเนื่องคะแนนของไทยเริ่มนำทีและแต้มเสียงเชียร์ดังขึ้นเรื่อยๆช่วงท้ายเซตคะแนนขึ้นไปที่ 13-11 ไทยนำอยู่2แต้มความกดดันยิ่งทวีคูณ แต่นี่คือช่วงที่นักกีฬาต้องใช้หัวใจล้วนๆแต้มที่ 14 เกิดจากการเล่นสวนกลับเร็วบอลจากนุกนิกถูกส่งให้แนนและแนนไม่ทำให้ใครผิดหวังตกลงอย่างเด็ดขาดไทยขึ้นแท่นแมตช์พอยต์ทั้งสนามแทบระเบิด แต้มสุดท้ายคู่แข่งพยายามเสิร์ฟกดเต็มที่บอลเข้าหนักมากแต่นุกนิก ยังรับอยู่บอลลอยมาในตำแหน่งที่เหมาะสมเซตเตอร์เลือกส่งให้แนนอีกครั้งและภาพที่แฟนไทยจำไม่ลืมก็คือลูกตบที่ลงพื้นแบบไม่มีใครรับได้สิ้นเสียงนกหวีดไทยชนะเซตที่ 5 คว้าเหรียญทองซีเกมส์ 2025 ได้สำเร็จ หลังเกมโซเชียลแทบแตกแฟนๆแห่กันโพสต์คำว่า2คนเปลี่ยนเป็นแชมป์เต็มไปหมดหลายคนบอกว่าถ้าไม่มีนุกนิกเกมรับคงไม่กลับมาถ้าไม่มีแนนเกมรุกคงไม่ปิดเกมได้ทุกคอมเมนต์เต็มไปด้วยความภูมิใจบ้างก็พูดถึงหัวใจนักสู้ของทีมชาติไทยที่ไม่ยอมแพ้แม้ตกอยู่ในสถานการณ์หลังพิงฝา จากเกมนี้สิ่งที่น่าจับตามองต่อไปคือการพัฒนาของผู้เล่นแกนหลักอย่างนุกนิก และแนนว่าจะต่อยอดฟอร์มระดับแชมป์นี้ไปสู่ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ระดับเอเชียและระดับโลกได้แค่ไหนรวมถึงการจัดทีมในอนาคตว่าโค้ชจะใช้โมเมนต์แห่งความมั่นใจนี้สร้างทีมที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นได้หรือไม่ ใครที่ดูเกมนี้แล้วหัวใจเต้นแรงเหมือนกันอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะครับว่าจังหวะไหนที่คุณลุ้นที่สุดและคิดว่าใครคือ MVP ในใจของคุณฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยเพราะเราจะยังมีเรื่องราวมันๆของวอลเลย์บอลไทยมาเล่าให้ฟังกันอีกยาวๆขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า